ตอนนี้เข้า
ว่าวันนี้มา พบตำรวจมาทำอะไร
เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนิดหนึ่ง
อ๋อ
นะครับ
มาแจ้งความค่ะมาให้ปากคำเพิ่มค่ะ
อืม
ได้ลงบันทึกแจ้งความไปแล้วตั้งแต่วันที่30ค่ะ
อืม คือลักษณะ ที่มาแจ้งความมันเป็นคดีลักษณะยังไงฮะ
อันนี้เป็น หลอกให้ร่วมลงทุนทำคอนเสิร์ตค่ะ คือคอนเสิร์ตไม่ได้มีจริงค่ะ คือหลอกให้แบบว่าเราจะมาร่วมกันทำแล้วมีสปอนเซอร์ด้วยนะอย่างเงี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดขายบัตรได้เราก็จะมาแบ่งกันนะอย่างเงี้ยค่ะ
เขามาชักชวนยังไงทำไมเราถึงไปหลงเชื่อเขาอะคะ
ก็เหมือนคุยกันมาตลอดว่าเออเขาเคยทำมาอย่างเงี้ยค่ะเขาเคยทำมาก่อนนะ ฉันได้กำไรอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ
อืม
มาทำด้วยกันไหมอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม
ส่วนตัวโดนไปเท่าไหร่ครับ
ถ้ารวมทั้งหมดเลยอะค่ะก็ตอนนี้ก็2.5 ล้าน
อืม
2 ล้านกว่าๆ
อืมเขาบอกเราจะได้กำไรจากตรงไหนส่วนแบ่งอะไรยังไงบ้าง
อืม ส่วนแบ่งจากการขายบัตรค่ะ
อือฮะ
ขายบัตรก็คือหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการดำเนินการนะคะไม่ว่าจะจ้างอะไรเขาก็มี เอกสารอ้างอิงส่งมาให้เราว่าเนี่ยเขาได้ ว่าจ้างเจ้านี้เจ้านี้นะ organize อันนี้อันนี้ list รายการมาให้เราดูหมดอย่างเงี้ยค่ะอืม
แล้วยังไงเราถึงมารู้ว่าน่าจะโดนหลอกอะคะ
ก็หลังจากที่เขาโดนจับไปรอบที่แล้วอะค่ะที่โดนจับเขาทั้งซึ่งทีแรกก็ไม่ ยังไม่ค่อยมั่นใจว่าโดนจับว่าเขาโดนจับจริงๆเนี่ยเพราะว่าเขาก็อ้างว่าเขาไม่ได้โดนจับ
อืม
เขาแค่แบบเป็นพยานให้เฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ของเรา 2 ล้านนี่โอนทีเดียวเลยหรือว่าค่อยๆยังไง
อืม มี ค่อยๆค่ะมีหลายอย่างแล้วก็มีเรื่อง เรื่องร่วมลงทุนเงินปันผลด้วยอะค่ะอืม
อ๋อ
ทำไมเราถึงเชื่อเขาหรือว่าจะได้ผลกำไรขนาดนั้น
คือที่เชื่อก็เพราะว่าบริษัทเขาดูน่าเชื่อถือแล้วก็เพจเขาที่เขาเปิดเนี้ยค่ะเขามียอด ยอด follow ยอดไอ้กดไลค์เยอะแล้วก็แบบมีแบบว่า เขาบอกว่าอะไรอะไอ้ ที่เขา
เขาเป็นเน็ตไอดอลหรือเปล่าเขาเป็นเน็ตไอดอล
รีวิวอะค่ะ ไม่ค่ะเขารีวิวอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
โปรไฟล์ก็มีการเอาดารามาให้เราเชื่อถือน่าเชื่อถือไหม
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่มีเรื่องดาราแต่ถ้าเรื่องคอนเสิร์ตอะเขาก็มีอ้างนิดๆหน่อยๆค่ะว่าแบบเดี๋ยวจะเอาดารากลุ่มนี้มานะกลุ่มนี้นะจัดงานวันคอนเสิร์ตวันที่6 สิงหานะพอถึงเวลาปุ๊บเขาก็อ้างไปว่าตอนนี้ติดโควิดขอเลื่อนไปตุลานะยาวๆเลยอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เอะใจอะไรอ้าวมันก็ติดโควิดจริงๆไงคะเหมือนแบบว่าก็งั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ยังติดต่อกับเขาได้ไหมฮะ
ตอนนี้ติดต่อไม่ได้แล้วค่ะ
นานนะครับ
ตั้งแต่วันที่นัดเอาเงินให้เขาไปล่าสุดอะค่ะเพราะว่าเราก็คือให้เงินไปแล้วแล้วแบบ คือแฟนก็มาเจอแฟนเจอในเพจอะค่ะเพจกองปราบปรามที่เขาแชร์ว่า ได้จับกุมเจ้านี้เจ้านี้ก็เลยแบบอ้าวมันไม่ใช่หลอกแล้วนี่แบบเพราะตอนที่เราเจอทีแรกเราไม่ได้เจอที่เพจนี้เราเจอเพจอะไรนะคะพูดได้ FC ลุงป้อมอย่างเงี้ยค่ะเราก็ลงแล้วก็เออเพราะก่อนหน้านั้นนางจะชอบแบบ แสดงให้เหมือนตัวเองเป็น โดนกระทำตลอดเนี้ยแบบว่าอย่างเพจอะไรนะไปแฉนาง นางก็วิ่งวิ่งเรื่องไปแบบว่าไปแจ้งความกลับหมิ่นประมาทเขาอะไรเงี้ยแล้วเอามาให้ผู้เสียหายข้างหลังอย่างเงี้ยโอ้ยข้างหลังว่าเอ้ยเนี่ยฉันโดนแกล้งนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบเออมันน่าเชื่อสงสัยนางโดนแกล้งจริงแต่โดนลิฟต์แต่เครดิตจริงๆหรือเปล่าเงี้ย
ล่าสุดที่เจอเขาแล้วได้เอาเงินให้เขานานครั้งเมื่อไหร่นานยัง
วันที่30ค่ะ30ที่ผ่านมา
สามสิบ 30ที่ผ่านมา
ใช่ค่ะก็เราพอเรารู้ตัวเราก็แบบคิดว่ามึงเพิ่งเอาเงินไปมึงไม่น่ามึงน่าจะคืนได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
ครั้งสุดท้ายให้ไปเท่าไหร่ฮะ
1.5 ล้าน
1.5 ล้าน
แล้วของพี่โดนยังไงบ้างคะ
ของผมจะโดนในกรณีเปิดเพจขึ้นมาจัดหางานไปทำงานต่างประเทศครับ ครับ
แล้วของเราเข้าไปเกี่ยวข้องอะไรยังไงบ้างอะคะตัว
ก็คือเขา เปิดเพจมาแล้วก็ เราก็เหมือนเข้าไปดูงานต่างประเทศอย่างเงี้ยครับว่ามีงานที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้ลองเข้าไปที่ ออฟฟิศของเขาที่ตึกเมืองไทยภัทรครับซึ่งมันดูน่าเชื่อถือมากครับคือด้วยออฟฟิศด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทำให้แบบว่าทำให้เหยื่อหลงกลนะครับว่า
อืม
มันต้องแบบว่าต้องเป็นงานที่แบบว่า ที่ได้ไปแน่นอนอะไรเงี้ยครับ
ชัวร์แน่นะ
ชัวร์แน่นอนอะไรเงี้ยจากดูจากออฟฟิศดูจากพื้นที่อะไรเงี้ยครับก็ ครับก็ของผมก็สมัครงานไปทำงานที่สิงคโปร์ครับ แล้วก็สุดท้ายก็พอติดต่อคือตั้งแต่สมัครงานไปก็คือเขาไม่เคยติดต่อกลับมาเลยคือมีแต่เราที่ทักถามไปครับว่าเรื่องไปถึงไหนแล้วยังไงแล้วอะไรเงี้ยครับ จนทักจนเราเอะใจว่าเอ๊ะทำไมบอกว่ามีแต่เราทักไปถามแล้วก็เขาก็ไม่เคยตอบกลับ ไม่เคยให้คำตอบที่ชัดเจนจนกระทั่งเราก็เข้าไปที่ออฟฟิศของเขา ปรากฏว่า คนที่ออฟฟิศก็บอกให้ฟังว่าเขา ปิดบริษัทหนีไปเรียบร้อยแล้วซึ่งยังค้างค่าเช่าอยู่ที่ออฟฟิศแน่นอนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ แล้วผมก็ได้ โพสต์แล้วก็รวมตัว ผู้เสียหายอื่นๆเพื่อที่จะมาคุยดูว่า เรื่องมันเป็นยังไงของคนอื่นอะไรเงี้ยก็มีหลายคนที่แบบว่าที่ติดต่อไม่ได้แล้วก็บางคนก็ได้เช็คมาก็เป็นก็ออกเป็นเช็คเด้งบางคนเช็คเด้งถึง3 รอบครับ
เงินเท่าไหร่ครับในที่ค่าสมัคร
แล้วแต่ระยะทางครับเหมือนถ้าประเทศใกล้ๆอย่างผมเนี้ยอย่างเอเชียอย่างสิงคโปร์ก็ประมาณ45,000แต่ว่าถ้าไปข้ามทวีปก็จะเป็นหลักแสนครับ
ต่อหัวใช่ไหม
ต่อหัวครับก็คือ60,000ถึง400,000นะครับ
มันสี่
ประมาณนี้
อย่างของเราเนี้ยตอนนั้นเราเตรียมที่จะไปทำงานอะไรครับที่สิงคโปร์
ของผมเป็นร้านอาหารครับเป็นกุ๊กครับ
อื
ครับ
เขาเหมือนก็เป็นนายหน้าจัดหางานให้เราไปหางานใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เรารู้จัก
เป็นนายหน้าจัดหางาน
ได้ยังไงอะคะหรือรู้จักตามเพจ มีคนแนะนำมา
รู้ รู้จักตามเพจครับเพราะว่าช่วงนั้นแบบว่าพอเราได้ยินข่าวโควิดก็คือจะ เราก็เริ่มรู้ว่าเมืองไทยต้องเศรษฐกิจไม่ดีแน่ต้องหาทางรอดอะไรอย่างเงี้ยครับก็เห็นเพจบอกว่าจัดหางานต่างประเทศซึ่งออกเปิดมาแบบเยอะมากเลยครับก็เลยลองทักเข้าไปถามดูครับ แล้วก็พอเข้าไปถามดูเขาก็บอกเขามีออฟฟิศอยู่ที่นี่ที่นี่อยู่ที่เมืองไทยตึกเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยลองเข้า มาสอบถามได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เขามีอะไรที่ทำให้ยืนยันกับเราได้ไหมว่าคนที่เคยมาสมัครเคยมาเสียตังค์แล้วได้ไปจริงๆทำให้เราเชื่อ
รีวิว
ก็เขาก็จะมีรีวิวจากลูกค้าต่างๆครับว่าแบบว่า รีวิวจากลูกค้าคนก่อนๆอะไรเงี้ยซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นรีวิวปลอมแน่นอนครับ
เรามีได้เคยกัน
มีอ้างว่าไปอังกฤษไปส่งลูกค้าอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราได้พูดคุยกับคนที่เคยได้ไปจริงๆบ้างมีไหมคนได้ไปจริงๆได้ไหม
ใช่
เราก็ไม่ทราบเพราะเราไม่ได้รู้จักใครเลย
ส่วน ใช่ครับส่วนตัวผมก็ไม่ได้พูดคุยเพราะไม่ได้รู้จักใครก็ดูเราก็ดูจากรีวิวที่เขาให้ดูอะครับ
อืม
อันนี้เขาการันตีเงินรายได้อะไรยังไงให้เราเท่าไหร่
ใช่ใช่ครับการันตีเงินรายได้อย่างของผมไปสิงคโปร์เงี้ยเดือนหนึ่งก็75,000อะไรเงี้ยครับก็มีที่พักที่กินอะไรเงี้ยให้เรียบร้อยครับ
ในส่วนของที่หลอกคุณสมัครงานเนี่ยประมาณกี่คนคะผู้เสียหายคร่าว
ผู้เสียหายที่อยู่ในกลุ่มไลน์ผมนะครับประมาณ40กว่าคนครับแล้วก็วันนั้นที่นัดกันไปแจ้งความก็ประมาณ30กว่าคน แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งด้วยครับที่เพิ่งรู้จักใหม่เมื่อไม่นานมานี้ก็คือมีอีกกลุ่มหนึ่งก็ประมาณ30กว่าคนนะครับซึ่งเขาโดนหลอกไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วซึ่ง1ปีแล้วเขาบอกว่า คดียังไม่คืบหน้าเลยครับคิดว่ารวมๆแล้วน่าจะร่วม100คนเลยครับ
เขาได้มีการติดต่อเพื่อขอเจรจาไกล่เกลี่ยหรืออะไรบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยครับมีแต่จะจ้างทนายขึ้นมาต่อสู้คดีแล้วก็ เหมือน เหมือนเหมือนสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมาไปทำคลิปหรือว่าไปแจ้งความอะไรเงี้ยเหมือนสร้างหลักฐานเท็จแล้วก็
ว่าตัวเองโดนกระทำ
ใช่ว่าตัวเองโดนกระทำจากคนอื่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีจ้างทนายส่วนตัวอะไรของเขา ครับ
แต่ของเรานี่คือเราติดต่อกับเขาตอนไหนยังไงเมื่อไหร่นะเวลา
ติดต่อกับเขา
ใช่ครับหมายถึงว่าที่ได้รู้จักกับเขาไปสมัครกับเขาอะไรเงี้ยที่จ่ายเงินให้เขามันไปตอนไหนเมื่อไหร่ยังไง
ก็ของผมจะเป็นช่วงเดือนมีนาครับตอนนั้น โค โควิดเริ่มระบาดเข้ามาตอนเดือนกุมภาพอดีครับเราก็หาข้อมูลอยู่ประมาณเดือนหนึ่งคุยกันมาอะไรเงี้ยครับ ก็ทีนี้ก็เลยตัดสินใจเข้าไปที่ออฟฟิศไปดูครับแล้วก็เห็นออฟฟิศก็ดูน่าเชื่อถือครับ ก็เลยตัดสินใจสมัครไปครับ
แล้วที่เช็คว่าเขาปิดออฟฟิศนี่เขาปิดออฟฟิศไปเมื่อไหร่ยังไงนะ
ผมเข้าไปวันที่31กรกฎาที่ผ่านมาครับก็ เข้าไปที่ออฟฟิศแล้วเราก็จะไปติดต่อว่าเอ๊ะทำไมบอกว่า ติดต่อพนักงานคนไหนไม่ได้เลยปรากฏว่า พนักงานที่ออฟฟิศบอกว่าเขาปิดออฟฟิศไปตั้งแต่ช่วงโควิดแล้วครับแล้วก็แถมยังค้างค่าเช่าอยู่ที่ออฟฟิศอีกครับ
แสดงว่าล่วงหน้า3 เดือนก่อนที่เราจะเข้าไปใหม่เขาปิดแล้วถูกไหม
ก็คือจากระยะเวลาถึงมีนาถึงกรกฎาก็คือประมาณ4เดือนนะครับ
3 เดือน 4 เดือน
4 เดือนเพราะผมไปสิ้นเดือนกรกฎา4เดือนครับ
แต่ว่า ช่
4เดือน
วงตอนที่เราไปเรายังติดต่อเขาได้อยู่
ที่เข้าไปนี่ก็คือเริ่มติดต่อไม่ได้แล้วครับถึง
ติดต่อไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่ครับถึงเข้าไป
อ๋อทิ้งระยะเวลา3-4 เดือนถึงจะเข้าไปดูถูกไหม
ระหว่างนั้นก็คือยังติดต่อได้แต่ว่าขาดการติดต่อประมาณ1เดือนผม
อืม
ประมาณเกือบเกือบ1เดือนประมาณ3อาทิตย์ครับผมก็เริ่มเข้าไปดูที่ออฟฟิศเพราะตอนนั้นผมก็ทำงานอยู่ด้วยแล้วก็ยุ่งยุ่งอยู่ด้วยครับก็พอว่างจากงานก็เริ่มเข้าไปเช็คดูที่ออฟฟิศครับว่าถึงได้รู้ความจริงว่า ออฟฟิศได้ปิดไปแล้วครับ
นี่นอกจากพฤติการนี้มีรูปแบบไหนอีกไหมอะครับมี
มีใครโดนรูปแบบอื่นอีกไหมฮะ
คอนเสิร์ตมีหลอกไปทำงานต่างประเทศมีใคร
คอนเสิร์ตกับ
คอนเสิร์ตกับสมัครงานแล้วมีรูป
สมัครงาน
เอาเรื่องลงทุนต่างประเทศด้วย
อื่นอีกไหม
ใช่ค่ะมีลงทุนด้วย
ลงทุนต่างประเทศอันนี้เท่าไหร่นะครับ
ก็คือไอ้ที่คอนเสิร์ตแค่500,000
อ่าฮะ
ค่ะแล้วก็ลงทุนนี่คือ2 ล้านกว่า
2 ล้านกว่า
ใช่เขาก็ชักจูงเราว่าเออ
อ่ะ
อ่ะ แบบ มันมีเนี่ยมันมีตัวนี้นะเนี่ยถ้าเราไปลงทุนเนี่ยเราจะได้ เงินปันผลประมาณ10 เท่าของเงินลงทุนแต่
ลงทุนทำอะไร
มันเขาอ้างมาว่าเป็นคล้ายๆพวกหุ้นพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หุ้นอะไรเขาบอกไหมฮะ
ไม่ได้แจ้งค่ะแต่ว่าเขาบอกว่าเธอไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นหรอกณตอนนั้นเราก็คือเราก็ไว้ใจเขาแล้วนะเพราะว่าเราไปทำคอนเสิร์ตกับเขาแล้ว
เอาทำไมเราถึงไม่รู้เรื่องอะไรเลยทำไมไม่รู้ว่าหุ้นลงทุนอะไรมาถึงกล้าลงทุนในขนาดนั้นฮะ
ใช่ ใช่ก็คือหนูอะไม่รู้เรื่องอะไรเลยแบบว่าคือแบบด้วยความลักษณะการพูดจาการแบบอะไรเขาแบบมันดูน่าเชื่อถือไปหมดเขามีเอกสารแบบว่าเอ้ยเนี่ยอันนี้มีเอกสารเป็นเอกสารของทางนู้นนะทาง Bank of Singapore นะเอามาให้ดูอย่างเงี้ยค่ะว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้เราก็อ๋อเหรอเอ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 อมันมีจริงๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
แสดงว่าผลประโยชน์ที่เขามาเสนอให้เราน่าจะมากเหมือนเราอยากได้ผลประโยชน์ตรงนั้นเยอะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ก็ยัง
โดยที่เขาไม่ได้บอกเลยว่ามันเป็นบริษัทเกี่ยวกับอะไรหรือลงทุน
เขาบอกเป็นธนาคารค่ะเป็น Bank of Singapore ค่ะเป็นเงินของแบงก์ที่เขาปล่อยอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็บอกเนี่ยแต่ว่าต้องลงทุนขั้นต่ำคือ1 ล้านนะ ก็แล้วแต่เราเลยว่าเราจะลงเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
ตอนในกรณีจัดคอนเสิร์ตเขาบอกว่าเขาจะพาดารานักร้องชื่อดังมา
ใช่ค่ะ ก็มีในสัญญาค่ะที่เขามีขึ้นมาก็มีโปเตโต้มีแตมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีโพลีแคทที่วันที่6 นะคะ
ครับพี่ ครับ
ว่าไปว่าโพลีแคทจะมาค่ะ ไม่เคยค่ะแล้วคือแปลกใจอย่างนึงคือเขาก็มีอ้างอันนี้คิดว่าเขาน่าจะเอาของคนอื่นมาอ้างแล้วก็มีส่งคลิปอันนี้เป็นคลิปโปรโมทนะอันมีส่งเพจอันนี้คือออกโปรโมทแล้วนะแบบนี้เดี๋ยวจะขายบัตรวันที่เท่านี้แล้วเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตวันที่6สิงหา แล้วพอจะมีโควิดรอบสองนะคะเขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเลื่อนนะเลื่อนไปตุลาเลยยังไม่มีวันที่เลยยังไม่รู้กำหนดเลยต้องให้ทางเขตทางอะไรเนี่ยอนุมัติก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ตอนนี้เขาทั้งที่เขาประกันตัว รอบครั้งที่เท่าไหร่แล้วทั้งที่เขา ออกแล้วก็ประกันตัวแล้วก็เข้าอีกกี่ครั้งแล้วพอรู้ไหม
ครับ ประกันตัวนะครับ ตอนนั้นทางตำรวจติดต่อมาประมาณวันที่18 สิงหาที่ผ่านมานะครับ
อืม อืม
แล้วก็บอกว่าจับได้แล้วครับ
อืม
ตอนเช้าจับได้แล้วแต่ว่าพอวันที่22ครับก็คือผ่านไป4วันก็คือ
อืม อืม
ทราบข่าว จากผู้เสียหายคนอื่นนะครับว่าเขาได้ใช้เงินประกันตัว600,000ออกไปแล้วครับแล้วก็ระหว่างที่ประกันตัวก็คือ
อืมอืม อืม
เห็นจากคลิปวิดีโอที่มีผู้เสียหายลงก็คือยังไปทำการ หลอกต่ออีกครับคือเหมื
น้อง น้องเดี๋ยวไปหาผู้กำกับ
อนไม่ได้รู้สึกเกรงกลัวกฎหมายหรือว่าสะทกสะท้าน
อืม
เกี่ยว กับกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเลยครับ
อืมครับ ครับ
ครับครับ
ครับโอเคครับขอบคุณมากครับนะฮะ
ขอบคุณครับ ครับ
วันนี้ สื่อรัฐเจาะข่าวเด่นลงภาคสนามที่สน.บุคโลนะครับนะฮะซึ่ง รายการออกไลฟ์สดนะครับวันนี้จะมาสัมภาษณ์ผู้กำกับนะครับ แล้วก็จะให้มีการแถลงข่าวชัดเจนนะครับว่ากระบวนการเหล่านั้นที่การโกงอย่างไรนะครับท่านผู้ชมนะ
รอง วรหารนะครับ
เราดูบรรยากาศไปนะครับ ครับดูบรรยากาศเดี๋ยวจะได้แถลงข่าวกับผู้กำกับนะฮะ และนี่คือผู้กำกับก็จะได้มีการแถลงนโยบายการทำการโกงอย่างไรนะครับนะเพราะว่า ผู้เสียหายมาแจ้งความเรียบร้อยนะครับนะฮะที่ นครบาลนะครับบุคโลนะครับ นะครับ นี่ฮะดูบรรยากาศนะฮะทีมงานสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ด นะครับได้ เพื่อ ทวงถามนะครับที่การทำกระบวนการในการโกงนะครับ ล่อลวงคนไปทำงานนะครับแล้วก็ล่อลวงไปการทำวีซ่านะฮะเรื่องต่างๆนะครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้นะครับ FM 9725นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะเข้าไปใน พื้นที่เดี๋ยวสัมภาษณ์ที่ผู้กำกับนะครับนะฮะขอ
ผู้กำกับครับหลังจากนี้เราจะดำเนินการไงต่อหลังผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความแล้วครับ
ก็เดี๋ยว หลังจาก สอบถามรายละเอียดแล้วเดี๋ยวรับคำร้องทุกข์ไว้นะครับ แล้วก็จะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ
ในเบื้องต้นเราทราบรายละเอียดยังว่าผู้ที่หลอกลวงเนี่ยเราสามารถติดตามได้ไหมครับ
มันเป็นกรณีซึ่งได้รับทราบเพิ่งรับทราบนะครับ ว่ามันมีเหตุกระทำความผิดเกิดขึ้นนะครับ ในส่วนของการติดตามตัวผู้เสียหายเนี่ย เดี๋ยวหลังจากเรา ดำเนินการตามขั้นตอนถูกต้องเรียบร้อยเลยเนี่ยเดี๋ยวก็จะทำการติดตามตัวต่อไปนะครับ
มีการออกหมายจับออกหมายอะไรไหมฮะ
ต้องเรื่องนี้เดี๋ยวให้เป็นไปตามกระบวนการนะครับครับ จะดำเนินการ ตามหน้าที่ต่อไปครับ
ขอบคุณมากครับครับผม
ขอบคุณครับ
ครับวันนี้ก็ท่านผู้กำกับได้แถลงนโยบายการที่ ผู้แจ้งความมาที่สน.บุคโลเรียบร้อยแล้วครับก็ชัดเจนนะครับวันนี้ FM 9725 ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็จะเสนอตัดต่อเข้าสู่สถานี FM 9725 สื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดครับผม